ไม่รู้ว่าจะเริ่มใช้สารกันเสียยังไงนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะทุกคน ใครหลาย ๆ คนนะคะที่เพิ่งเริ่มทำขนมเนี่ย แล้วก็อยากจะทำขนมขายนะคะ แล้วรู้สึกว่าขนมของเราเนี่ยเสียง่ายบูดง่าย อยากจะนำสารกันเสียต่างๆนะคะ มาใช้ในขนมแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีนะคะ วันนี้เชฟมดสอนเบเกอรี่สร้างธุรกิจขนมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่าเขามีวิธีการแบ่งแยกสารกันเสียต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรากันบูดเนี่ยจะใช้นะคะกับขนมประเภทไหนได้บ้าง แล้วก็จะใส่ยังไงนั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ไปฟังกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ ทุกคนเราจะต้องรู้ก่อนเลยว่าขนมที่เราจะนำไปใช้เนี่ยเขาเนี่ยจะแบ่งแยกสารกันราแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องกันรากันก่อนนะคะ ไว้ใช้นะคะยับยั้งพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเชื้อรานั่นเองค่ะ เพราะว่าเชื้อรานะคะกับอาหารที่บูดเนี่ยมันแยกกันนะคะ มันคนละส่วนกันอยากให้เข้าใจตรงนี้ก่อนค่ะทุกคนทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเจ้าสารกันราต่างๆเนี่ยเขามีวิธีการแบ่งแยกโดยการที่เวลาเราไปซื้อตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่เนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งแยกว่ากันราเค้กบ้างนะคะกันราขนมปังบ้างบางคนก็สงสัยว่าอะไรที่ไม่ใช่เค้กกับขนมปังเนี่ย จะใส่ยังไงจริงๆแล้วเนี่ยเขามีวิธีการแบ่งแยกง่ายๆมากๆเลย ขนมอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆที่ใส่ผงฟูนะคะ ใส่เบกกิ้งโซดาเนี่ย ให้เราเนี่ยไปใช้สารกันราประเภทเค้กเลยค่ะ ส่วนอะไรที่มียีสต์นะคะ ให้เราไปใช้สารกันราประเภทขนมปังค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีทั้งยีสต์ไม่มีทั้งผงฟูเลยนะคะ ส่วนมากเนี่ยเขาเลือกใช้อะไร เพราะมันมีอยู่แล้วขนมอะไรที่ไม่มีทั้งยีสต์ไม่มีผงฟู ไม่มีเบกกิ้งโซดาอย่างที่ว่ามานะคะ เรานะคะก็จะไปใช้ในหมวดประเภทของเค้กทั้งหมดเลยค่ะทุกคนอ่ะอันนี้พูดถึงการแบ่งแยกสารกันรานะ ต่อมาเรื่องสารกันบูดนะคะ กันบูดเนี่ยก็มีด้วยกันสองประเภทนะคะ ก็คือมีประเภทนี้นะคะ กับประเภทนี้ค่ะ ทั้งสองประเภทเนี่ยถามว่าเขาใช้งานเหมือนกันไหม วิธีการใช้งานสารกันเสียทุกตัวนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องนำสารกันเสียชั่งน้ำหนักตามที่เราเนี่ยคำนวณออกมาได้นะ เน้นนะว่าต้องคำนวณออกมาแล้วนะคะ ให้ได้ตามที่กำหนดแล้ว หลังจากนั้นเขาก็จะนำสารกันเสียต่างๆเนี่ยไปละลายน้ำก่อนนะคะ น้ำมาจากไหน น้ำมาจากในสูตรของขนมเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ ถ้าไม่มีน้ำมีอย่างอื่นไหมที่เป็นของเหลวนะ เช่นนมเนี่ยส่วนมากก็คือจะมีนะ ก็ไปทำละลายในนั้นก่อนแล้วค่อยใส่ลงไปในส่วนผสมนั้นๆนั่นเองนะคะ ทีนี้บางคนเนี่ยสงสัยใช้ผิดประเภททุกคน เอากันราไปใส่ในขนมที่มันจะต้องบูดจะต้องเสียนะคะ ทุกคนอาจจะสับสนกันอย่างนี้ เวลาขนมขึ้นราเนี่ยทุกคนก็ไปโฟกัสว่าอ๋อตัวแป้งของขนมเนี่ยนะคะเขาเนี่ยเสียแล้วจริงๆแล้วอะค่ะ การเสื่อมเสียมันอาจจะเกิดมาจากไส้ของขนมมดยกตัวอย่างนี้ค่ะ สมมุติวันนี้เพื่อนๆทำขนมเปี๊ยะนะคะ เวลาเพื่อนๆเจอรานะคะ เชื้อราที่ตัวหน้าขนม นะเพื่อนๆก็จะสงสัยอ๋อเกิดจากเชื้อราที่หน้าขนมถ้างั้นเราไปแก้ที่กันราทั้งๆที่จริงๆแล้วอะค่ะเปลือกของเพื่อนๆเนี่ยอยู่ได้นะคือเปลือกเนี่ยมันแห้งอยู่แล้วมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะ เขาอยู่ได้อยู่แล้วแต่เราไปโฟกัสผิดที่นะคะเราก็ไปใส่กันราที่ตัวแป้งยังไงนะคะมันก็ขึ้นราอยู่ดีค่ะทุกคนเพราะว่ามันเสื่อมเสียมาจากไส้นั่นเองทีนี้กันบูดที่ว่านี้ค่ะมันต้องมาแล้วนะคะกันบูดที่ว่านี้นะคะเขาจะนิยมใส่ในไส้ขนมค่ะซอสแยมต่างๆยกตัวอย่างนะคะถ้าเป็นไส้ขนมก็อย่างเช่นไส้ขนมเปี๊ยะค่ะเป็นไส้ถั่วนะคะไส้อะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะต้องนำไปกวนไปผัดไปผ่านความร้อนนะคะหรือไส้เอแคร์เนี่ยที่เราเห็นกันดีเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็ใช้กันบูดนั่นเองค่ะทุกคนนะวิธีการแยกเนี่ยมันคือการแยกประเภทแบบนี้นะคะ หลายคนนะคะที่เข้ามาถามเชฟมดว่าเอ๊ะจะทำยังไงไม่รู้ว่าจะเริ่มใส่ยังไงอ่ะให้แยกอย่างนี้ก่อนไม่ว่าจะเป็นกันบูดถ้ากันบูดเนี่ยเพื่อนๆดูไปเลยนะอะไรที่เป็นซอสแยมหน้าไส้ต่างๆเนี่ยให้ไปใช้ประเภทกันบูดนะคะเช่นอย่างยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ไส้ขนมต่างๆนะคะซอสต่างๆแยมต่างๆนะคะรวมไปถึงพวกหน้านิ่มที่เราใช้กันนี่แหละนะคะฮิตมากนะคะที่เราทำขนมขายนั่นเองมาถึงตรงนี้แล้วนะคะมดเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็คงจะเลือกกันรานะคะแล้วก็กันบูดเนี่ยไปใช้ในขนมของเพื่อนๆได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะทุกคนสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาเราจะชั่งนะคะพวกสารกันเสียต่างๆเนี่ยเราควรจะซื้อตาชั่งนะคะแบบละเอียดนะคะ มาชั่งน้ำหนักพวกสารพวกนี้นะคะเพราะว่าสารพวกนี้เวลาเราใส่เกินเล็กน้อยก็มีผลนะคะต่อร่างกายหมายถึงว่าจากที่เราคำนวณมาแล้วว่าจะต้องใส่เท่านั้นเท่านี้แล้วเราเนี่ยคำนวณนะคะถูกแล้วแต่เราชั่งน้ำหนักผิดนะคะสิ่งที่จะเป็นผลตามมาก็คือเราใส่สารกันเสียต่างๆเกินนั่นเองค่ะถ้าใครนะคะชอบเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับความรู้นะคะแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับการทำเบเกอรี่นะคะติดตามเชฟมดสอนเบเกอรี่สร้างธุรกิจขนมได้ทุกช่องทางเลยค่ะวันนี้เชฟมดไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย